ครับ ว่าอย่างไงเอ่ย
เธอเป็นยังไงบ้างแมตช์นี้ที่รอคอย
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะได้เห็นแมนยูลิเวอร์พูลเตะกันที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วก็จริงจังแล้วก็เป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากก็เป็นมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำแคมเปญนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับ
เราเป็นแฟนแมนยูมาตั้งแต่รุ่นไหนคะเนี่ย
ถ้าเท่าที่จำความได้จะเป็นรุ่น หลังจากเบคแฮมไปแหละ
คนละรุ่นกับพี่นิดเดียว
อุ้ยไม่ทันน่ะ เบคแฮมมาไป2003ผมเกิดปี2000คือถามว่าชอบไหมอ่ะชอบแหละยุคอะไรนะ ที่เป็น triple แชมป์ตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเหมือนเราได้ยินมาอย่างเดียวแล้วเราก็ได้แต่แบบดูคลิปอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ทันอินแบบเห็นกับตาอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นจริงๆน่าจะช่วง2008ช่วงที่แบบว่าโรนัลโดกำลังเฉิดฉายกำลังจะแจ้งเกิดเลย
การไม่แพ้กันแน่นอน
ใช่ครับ ยุคใหม่ยุคใหม่ ครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้ามาในช่วงที่แบบมันเป็นช่วงพีคสุด
อืม
ช่วงเด็กเฟอร์กี้เนาะ
ช่วงที่เตะกับอาร์เซนอลนะ
นั่นแหละแต่ว่ายุคนี้อะไรทำให้เราติดใจเป็นแฟนแมนยู
เอาตรงๆเลยครับโรนัลโดครับ เขาเป็นไอคอนเบอร์หนึ่งของผมเลยครับ
อันอย่างนี้แสดงว่าตอนที่ประกาศว่ากลับมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โหสุดสุด สุด
รอบบ้านเปล่า
สุดแบบตอนแรกบอกจะไปแมนซิตี้เรา ก็ดีใจนะเพราะว่าคือเราชอบโรนัลโดไงเราก็แบบเออไปทีมไหนก็ดีแหละแต่ เฮ้ยจะไม่มาแมนยูจริงหรอแบบ อะไรอย่างเงี้ยจนบอกว่าเซอร์อเล็กโทรหาหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วกลับไปแมนยูคือแบบเฮ้ยสุดยอดสุดยอดเลยแบบ ความ ปลื้มปริ่มทุกอย่างที่เราจะได้เห็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเรากลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเราก็ดูแต่พรีเมียร์ลีกนะสมัยเนี้ยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแบบโอ้โห ฟินมากเลยครับพร้อมกับมาถึงเปิดตัวยิงได้2เม็ดอีกอะลุ้นแฮตทริกแมตช์แรกอีกโอ้โหมันอะไรจะขนาดนั้น
อันนี้แหละที่ปลื้มปริ่มสุดใช่ไหมแล้วคือแบบเรายังไม่เคยไปดูบอลที่นู่นเลยที่
ใช่ครับ ยังครับผมไม่เคยไปยุโรปเลยครับ
ต้องสักแมตช์ไหม
อยากครับจริงๆพอเริ่มโตก็คิดแล้วแหละว่าอยากไปแต่ก็มีด้วยสถานการณ์อะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยทุกอย่างถูกเบรกไว้หมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเป็นแมตช์ที่เราอยากจะไปดูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนาะ
ครับ
เราอยากจะไปดูแมนยูกับใครเจ้าบ้านแมนยูกับใคร
โอลด์แทรฟฟอร์ดเหรอ ผมอยากดูแมนยูกับแมนซิตี้ครับ
อ่า
ผมว่าแมนซิตี้ตอนนี้ระบบเขาลงตัวมากเลยแบบ ไม่มีกองหน้า แต่แบบยิงถล่มทลายผมอยากไปดูการที่ แมนเชสเตอร์ต้องเป็นสีแดง เพราะว่าหลายปีนี้แมนเชสเตอร์ is blue ตลอดเลยครับ
แล้วถ้าเนี่ยคือครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะได้เห็นโรนัลโด
ใช่ครับ
เป็น
ใช่ครับ
ยังไงบ้าง เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะโอม
ผมจะเตรียมกล้องถ่ายรูปเลยครับ <laughs> อยากถ่ายรูปกับโรนัลโดอ่ะ เตรียมใจเตรียม passion ทุกอย่างไปเลยครับ อยากเห็นไอดอลเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยไปเตะบอลต่อหน้าเราจริงๆสักครั้ง อยากเห็นเขาลงมา warm อยากเห็นเขาแบบทำหน้าแบบนู่นนี่นั่นอยู่ข้างสนามอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราอะค่ะ เคยไปแบบดูบอลสักแมตช์ไหมคะในสนาม
ไม่เคยครับ เคยอ๋อเคยแบบจตุรมิตรอย่างนี้นำไหม
อ่า
จตุรมิตรก็เตะกันเองอัสสัมคริสเตียนอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
แต่ถ้าบอลจริงๆไม่เคยไปเลยครับ
แสดงว่าคือครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ดูแบบว่าอันนี้เลย
ครั้งแรกในชีวิต ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
นอกจากโรนัลโดแล้วมีใครอีกไหมคะ
เอายุคนี้หรือยุคไหนครับ
เอาที่เราชอบอะยุคไหนก็ได้ของแมนยู
ถ้ายุคนี้ก็จะมีเดเกอาแต่ก่อนหน้านั้นผมชอบวันเดอร์ซา แล้วก็มีวันเพอร์ซี่ผมก็ชอบนะจริงๆอะ
นี่คือไม่ได้แบบลองภูมินะเพราะรู้ว่าเป็นแฟนแมนยูอยู่แล้ว แต่แค่อยากจะรู้เฉยๆ
มีชอบวันเพอร์ซี่แปลกว่าแบบว่ายุคที่วันเพอร์ซี่มาปีเดียวแต่ผมก็ชอบนะ คือเขาแบบเท่อะ
มันต้องมีแบบจุดหนึ่งเนาะ
รุดฟานนิสลอยก็ชอบ character ดุดีพอสโคอันนี้ก็แบบ มีความแบบคล้ายๆเควินเดอะบอยอะในปัจจุบัน
อุ้ยทำไมเราทันพอสโคด้วยเหรอ
ไม่ทันดูแบบ คืออาจจะเคยเห็นนะครับ คือทันดูแหละ แต่ว่าไม่จำไม่ได้ขนาดนั้นว่าเป็นอะไรไง แต่พอเราไปนั่งดูประวัติอะไรเงี้ย ก็เห็นแล้วก็ชอบสุดครับ เอริกคันโตนาครับ นั้นตำนานนะ แต่ไม่มีปกคอเสื้อให้ยกนะ
เลือกได้ดีจริงๆแล้วถ้าเป็นกุนซือล่ะคะถ้าเป็นโค้ชอะ
ใช่ครับ ก็ต้องเซอร์ครับท่านเซอร์เลยครับ
ถูกต้องเลยต้องป๋าเลย
เอาจริงนะเวลาเห็นทุกวันเนี้ยเซอร์ชอบมานั่งดูบอลในสนามด้วยเวลาเห็นกล้อง pan ไปหาเซอร์เราจะรู้สึกแมตช์เนี้ยมีพลัง ยังไงไม่รู้ถึงแม้ว่าเซอร์แกจะนั่งยิ้มยิ้มอย่างเดียวแล้วแต่แบบไม่รู้สึกแบบมีพลังมากเลยรู้สึกแบบ ขลังอ่ะ
เรานับวันรอให้แมนยูกลับมายิ่งใหญ่ไหมคะ
ใช่ครับ รออยู่ครับ ผมคิดว่า ยุคเอริกเทนฮากน่าจะ ต้องกลับมาแล้วล่ะครับ ไม่งั้นมันจะนานเกินไปแล้วนะ
ชวนแฟนแมนยูหน่อยซิเราต้องไปฮึกเหิมกันในสนามหน่อยละ
ไปครับ เราไปช่วยส่งกำลังใจเชียร์ทีมรักของเรานะครับแมนยูในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ราชมังคลาสนามราชมังคลานะครับ หรือไม่ก็ดูที่โรงหนัง SF ได้นะครับ หรือ AIS Play 5G ก็ได้นะครับผม เราไปส่งเสียงเชียร์ให้กับทีมรักเราให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งครับ
ณนนท์ก็เป็นแฟนทีมอะไรนะเชลซีใช่ไหม
เชลซีครับใช่
เราจะชวนเขามาแบบช่วยเชียร์แมนยูกับเราปะ
เขาไม่รู้เขาจะเชียร์แมนยูด้วยเลยหรือเปล่า
ยากหน่อยอ้าวก็แหมครั้งแมตช์หนึ่งอะไรอย่างนี้ก็แมตช์หนึ่งไงกับลิเวอร์พูลชวนเขามาหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับ สรุปชวนมาไปเชียร์ลิเวอร์พูลทำไงอ่ะ <laughs> ใช่
เออว่ะน่า
เพราะว่าตอนนี้ก็ถ้าเอาตรงๆลิเวอร์พูลก็จะชิงกับแมนซิตี้แมนยูก็บีบกับเชลซีไง มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าตอนเนี้ย
ไม่น่าจะมาช่วยเราเชียร์
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะรอดูนะ
<laughs> ครับผม
โอมกับโรนัลโด
ได้
จะมีภาพนั้นออกมาหรือเปล่า
รอดูครับ หวังว่าสักครั้งในชีวิตนะครับ จะมีโอกาสนั้นนะ ขอบคุณครับ